สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมพ่อใหญ่ล่าเด้อบางย่านี่ ว่าสิไปเย็นน้ำกรดใส่ขวด ไปยอดน้ำส้มยางพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหุ่งซุ่มซ่ามไปเหยียบถ้วย ตัวเย็นน้ำกรดแตก แล่นซอกหาตัวซอยได้ย้อนมาเจอของเศษ เจอของเศษไว้ก็เลย ฟ้าวเฮ็ดไว้นี่มันก็มีขวดน้ำโคกพี่น้องขวดน้ำโคก ขวดน้ำโคกแล้วก็มา ท่อท่อ พี วี ซี ท่อน้ำท่อตอบใส่ต้นไม้ต้นทุเรียนแหละ มันเศษมันแตกเลยมาเก็บไว้ท่อสี่หุ่นพี่น้อง แล้วก็มีสายยางพี่น้องมีสายยางแต่ย้อนมีสายยางอัน ที่ต่อน้ำแหละตัวนี้มันเป็นสามหุ่นครึ่ง ตัวนี้ฮะ มันก็เลยเข้ากันได้พี่น้องมันก็เลยใช้งานได้แน่นหนาถาวรเหยียบกับแตกบาทนี่พี่น้องเอ้ยนี่แหละที่ผู้ใด หาบ่ทันบ่ยังของไซต่างๆที่เหลือไซของเฮาอย่ามองข้ามเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดตัวเย็นน้ำส้มน้ำกรดได้เป็นอย่างดีเยี่ยมพี่น้อง